อ่ะแล้วทีนี้เรามาจากกลาโหมนะคะกลาโหมเสร็จแล้วเราไปตัดชุดไปที่โผครม.ใหม่ โผครม.เนี่ยหลังจากมีโผโผครม.หลังจากมีข่าวว่ามันล้นนะโผมันล้นนะจนมีพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลเนี่ยไปตรวจสอบข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ที่ลงนามรับรองในแสวงบุญมีเลขากกตยังมีอยู่วะกกต ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองเนี่ยยังมีอยู่วะโดยลงประกาศเมื่อสองมิยอหกหกเนี่ยนะข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ในหมวดสิบเอ็ดที่เป็นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเขียนไว้ในข้อเก้าสิบหกว่า ในที่ประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้นเป็นผู้ลงมติว่าจะจัดตั้งรัฐบาลหรือร่วมรัฐบาลหรือถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลหรือไม่ ทั้งนี้คือต้องกรรมการบริหารพรรคและสภาสสในเวลานั้นเป็นผู้ร่วมกรรมการบริหารพรรคบวกสสในชุดนั้นๆร่วมกันหารือ
สส อืม อืม
ปัจจุบันประชาธิปัตย์มีสสเท่าไหร่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าคน
ส่วนใหญ่เป็นสสในกลุ่มไหน
กลุ่ม
เฉลิมชัยศรีอ่อนเดชอิศขาวทองชัยชนะเดชเดโชยี่สิบเอ็ดคนที่เหลือไม่อยู่กลุ่มนี้เป็นใครบ้าง
เฉลิมชัยศรีอ่อน ยี่สิบเอ็ดคน คุณชวนหลีกภัยมัญญาพัฒฐานจุลินทร์วิสิทธิ์แล้วก็สรรเพชรบุญญามณีนะอ่า อยู่แค่นี้แหละ
เฮ้ยเราขำทำไมวะ
อ่า
ส่วนสี่เสียงเนี่ยนะที่ที่กล่าวพี่พี่พี่ก้องกล่าวไปทั้งสิ้นเนี่ยนะคะเป็นแนวทางที่แตกต่างจากยี่สิบเอ็ดเสียงนะคะคุณพี่เราจะอยู่กันได้ไหมคะ
เออ
สี่เสียงเนี่ยแตกต่างจากยี่สิบเอ็ดเสียงกลุ่มที่ยี่สิบเอ็ดเสียงเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจสี่เสียงนี้สี่เสียงนี้ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับกลุ่มที่เป็นยี่สิบเอ็ดเสียงและยี่สิบเอ็ดเสียงนี่แหละบอกว่าประชาธิปัตย์จะร่วมรัฐบาลกับทักษิณชินวัตรและเพื่อไทยขณะเดียวกันกรรมการบริหารพรรคส่วนใหญ่ก็มาจากสายเฉลิมชัยและเดชอิศคือยี่สิบเอ็ดเสียงหากมีการประชุมเพื่อลงมติร่วมรัฐบาลถ้ากลุ่มเฉลิมชัยกับเดชอิศจะเอาประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลทักษิณชินวัตรจริงก็จะมีการลงมติร่วมกันระหว่างสสกับกรรมการบริหารพรรคคาดว่าเสียงส่วนใหญ่จะลงมติให้เฉลิมชัยกับเดชอิศไปช่วยรัฐบาลทักษิณชินวัตรทั้งนี้ในข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ข้อที่เก้าสิบแปดยังเขียนว่าการคัดเลือกคนไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีก็ให้กรรมการบริหารพรรคเนี่ยเสนอชื่อในที่ประชุมร่วมกันระหว่างกรรมการบริหารพรรคกับสสเป็นผู้ลงมติซึ่งตอนนี้เฉลิมชัยกับเดชอิศเขาเลี้ยงดูปูเสือหมด
คุมหมดแล้ว
ดังนั้นทุกคนก็บอกว่าเฉลิมชัยเดชอิศเดชอิศเฉลิมชัยเฉลิมชัยเดชอิศแล้วมันก็จะมีไอ้ตำแหน่งการเมืองต่างๆเดี๋ยวเฉลิมชัยกับเดชอิศเขาก็ไปดำเนินการว่าราชการกัน
อ่า อ่า พอมีรัฐมนตรีใช่ไหมมีเลขารัฐมนตรีมีที่ปรึกษารัฐมนตรีก
อย่างละแปดนะอืม
็เกลี่ยกันไปเกลี่ยกันไป
ทีนี้พี่ก้องและท่านผู้ชมทั้งหลายที่กำลังดูรายการแนวหน้าออนไลน์อยู่ในเวลานี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะถ้านั่งเฉยดูได้เนี่ยเราอยู่ไม่ได้และต้องการของสิ่งใดซื้อของสิ่งนั้นอันนี้ไม่ได้มาตั้งโชว์นะพี่นะอันนี้ไม่ตั้งขายนะพี่นะซื้อได้ที่แอดแนวหน้าช็อปจ้ะมีมี่รออยู่มีมี่มีมี่ไปไหนมีมี่รออยู่มีมี่มีมี่บอก มีพี่บอกขอหนูไปห้องน้ำบ้างค่ะคุณเบ้ คุณเบ้ไม่ไปได้หนูไม่ไปไม่ได้นะคะมีรายงานความคืบหน้าในการเสนอบุคคลเข้าไปในคอรมออิงเข้าใจไหมต้องเรียกอิงเจมเข้าใจป่ะมึงเปลี่ยนเป็นอิงได้แล้วนะแล้วมึงห้ามไปบอกใครทีเดียวว่ากูให้สั่งให้เปลี่ยนเป็นอุ้งอิงอ่ะห้ามบอกมันเลยโดนแน่เลยเจ เราก็ต้องประจบตามเขาบ้างเจ้าว่ายังไงแล้วก็อ่าว่ากันตามนายใหญ่ว่าไงว่ากันตามนายใหญ่เว้ยเฮ้ยอิงต้องมีคอควายการันด้วยนะเข้าใจป่ะ ออีงอไม่ตีคอควายการันเออ อ่ะนายกอิงนะคะเขาบอกแม้หมอพรหมินทร์จะบอกว่าแต่ละพรรคส่งชื่อมาให้เรียบร้อยแล้วก็ตามแต่ว่ามีรายงานในส่วนของพลังประชารัฐว่ายังไม่สะเด็ดน้ำค่ะเป็นนิ่วเหรอฮะ ไม่สะเด็ดน้ำค่ะปัญหาภายในเคลียร์กันไม่จบค่ะพี่ฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแหมไม่อยากจะเล่าเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง <laughs> เมื่อกี้จะหัวเราะทำไมวะ บ้านเมืองนี่นี่ปัญหาบ้านเมืองนะเนี่ยแกเล่าเป็นตลกอ่ะ
เออ
คือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยธรรมนัสและสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยไปพบแกนนำเพื่อไทยค่ะเพื่อที่จะให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนกลางในการเคลียร์ปัญหาอีบ้าก็พรรคเพื่อไทยเขาบอกมีคนกลางจากพรรคแกเนี่ยมาเคลียร์
อันนี้ไปหาคนกลางอีก
นี่มาแกจะบ้ากันได้ไงวะประเทศนี้นี่แกเห็นฉันเป็นคอควายที่ไม่มีการันเหรอ เออ อิงมีคอควายการันได้คนเดียวเหรอแกเห็นฉันเป็นคอควายไม่มีการันเหรอ ก็อีพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันบอกว่าเขาเอาคนกลางซึ่งบอกชื่อไม่ได้จากพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมาเคลียร์แกยังวิ่งไปหาพรรคเพื่อไทยเพื่อเอาคนกลางมาเคลียร์อีกเหรอนี่ใครกันแน่ที่เป็นควายไม่มีการันเนี่ยฮะ
<laughs> อ่า
เอาอย่างนี้เขาก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย งงฟังแล้วงงแกนนำพรรคเพื่อไทยเลยบอกว่าไงรู้ป่ะด้วยความงงงานภาพยนตร์ไงแกนนำพรรคเพื่อไทยเลยบอกว่าเองสองคนเนี่ยไปคุยกันเอง ไปไปไปหาข้อสรุปให้ได้เราจะไม่เป็นคนกลางให้พรรคแก
อืม
เราไม่เป็นคนหน้าแหกไหมอะภาษาจิโกเขาเรียกว่าหน้าแหกเป็นริ้วไปแห้งเลยแกคนแปดริ้วเหรอ แกคนจังหวัดอะไรคนแปดริ้วเหรอธรรมนัส ปลาเขายังแปดริ้วนะแกยิ่งกว่าแปดริ้วอีกนะแกนี่ไม่รู้เลยจะกี่ริ้วต่อกี่ริ้วอ่ะ
สิ้นหลิว
สิ้นริ้วอืมให้พี่ก้องดีว่ะ
<laughs> นะ
<laughs> ช่วยกันด่าเว้ยเราต้องเสริมซึ่งกันและกันนะเออเขาบอกว่าตอนนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยก็ย้ำไปว่าอยากให้พลังประชารัฐเป็นหนึ่งเดียวขอให้ตกลงกันให้ได้ถ้ายังตกลงกันไม่ได้แบบนี้เพื่อไทยมีเวลาจำกัดเช่นกันนะเว้ยเฮ้ยคงต้องเลือกฝ่ายที่ทำงานกับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดส่วนชื่อของพลังประชารัฐที่ปรากฏตามสื่อต่างๆเวลาเนี้ยเป็นการโยนมาทางอากาศเท่านั้น พลังประชารัฐคือเอาตีนตบหน้าเข้าใจไหมเข้าใจไม่ใช่รองเท้าตบหน้านะถอดรองเท้าแล้วแล้วเอาตีนขึ้นมาตบหน้า
เพื่อ เพื่อไทยตบเพี้ยตบเพี้ย
เอ
อ่านะ
อเออไออย่างเราเราเนี่ยเราไม่รักกันเราเอารองเท้าแตะแช่น้ำแล้วตบปากอ่ะให้รองเท้าแตะแห้งอ่ะแต่นี้เขาถอดรองเท้าแตะแล้วเขาตีนตบหน้าเลยนะขณะเดียวกันทางแกนนำพรรคเพื่อไทยก็เน้นย้ำเรื่องคุณคุณสมบัติว่าถ้าคุณสมบัติไม่ผ่านขอให้หาคนสำรองในโควต้าตัวเองมาแทนด้วยนะอันนี้ก็แปลว่าเป็นการเตือนธรรมนัสนะนะ โอ้โหใน ติ๊กต็อก เมื่อคืนนี้ดูป่ะ ทั้งเรื่องผู้กองตุ๋ยเอ่ยทั้งเรื่องซิดนีย์เอ่ยเต็ม
อ่า
ติ๊กต็อกไปหมดเลย ทีนี้แหล่งข่าวจะวงหารือแหล่งข่าวนี่คือผู้ประสงค์ออกข่าวแต่ไม่ประสงค์ออกนามพี่
อ่าใช่ใช่
แหล่งข่าวจะวงหารือระบุถึงคำพูดของแกนนำพรรคเพื่อไทยว่าผมจำเป็นต้องขอปกป้องนายกของผมฉะนั้นทุกอย่างต้องถูกต้องตามกฎหมายขอให้ทุกคนเข้าใจและเห็นใจกันด้วยการตรวจสอบครั้งนี้เจาะลึกและเข้มข้นกว่าทุกครั้ง และเศรษฐามันคือหมาเหรอ
เศรษฐาคือนายกของใครไม่ใช่นายกของคนเหรอเออ
เออ ผมจำเป็นต้องปกป้องนายกของผมและเศรษฐาเป็นหมาไง
เศรษฐาก็นายก นายกของแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะป่านนี้
เป็นหมาที่แกอุ้มนั่งแล้วเกาคอ
เนี่ย ถ้าเศรษฐาดูรายการแนวหน้าอยู่ป่านนี้นะโอ้โหร้องไห้ซ้ำซากแล้วเนี่ย
เศรษฐาบอกแสนสิริมึงไม่เตือนกูเลยพวกกูให้พวกมึงนั่งฟังทุกวัน
โอ้
<laughs> เขาบอกแหล่งข่าวจะวงหารือพูดอย่างนี้เนี่ยผมจำเป็นต้องปกป้องนายกของผมทุกอย่างต้องถูกต้องตามกฎหมายขอให้ทุกคนเข้าใจและเห็นใจกันด้วยการตรวจสอบครั้งนี้เจาะลึกและเข้มข้นกว่าทุกครั้งนะครับ แหล่งข่าวคนเดิมยังตอบอีกว่าไม่แหล่งข่าวพูดเก่งชิบเป่งเลยแหล่งข่าวคนเดิมยังบอกว่าหากปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐไม่สามารถหาข้อยุติได้เรามีความเป็นไปได้นะครับที่เราจะดึงประชาธิปัตย์ประมาณยี่สิบเอ็ดเสียงโว้ยเฮ้ย
อืม
ยี่สิบเอ็ดเสียงกองมาเสริมเสถียรภาพของรัฐบาลเราสำหรับรัฐมนตรีในส่วนพรรคเพื่อไทยมีรายงานว่าเมื่อคืนนี้หลายคนได้รับแบบฟอร์มกรอกประวัติและส่งกลับมาให้พรหมินทร์เรียบร้อยแล้ว
นะคือพลังประชารัฐเนี่ยนอกจากคุยกันไม่ได้แล้วนะระเบียบข้อบังคับอะไรก็ไม่ชัดเจนด้วยนะที่มันมีอยู่เนี่ย
อืม
นะก็บอกว่าจากการไปตรวจสอบข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องการส่งโผครมนะว่าว่าจะต้องส่งแบบไหนเอาโผของใครเนี่ยปรากฏว่า
มันเคยมีอะไรชัดเจนมั่ง
พรรคในระเบียบข้อบังคับพรรคไม่ได้มีการเขียนไว้ว่าการเข้าร่วมรัฐบาลหรือการคัดเลือกคนไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องทำแบบไหนยังไง
ค่ะ
นะเอ่ออย่างในข้อที่สิบเจ็ดเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องอำนาจหน้าที่ของหัวหน้าพรรค เขียนว่ากรณีมีความจำเป็นในการดำเนินการทางการเมืองให้มีอำนาจปฏิบัติในนามพรรคการเมืองได้โดยขอความเห็นชอบของกรรมการบริหารพรรคไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนคณะกรรมการพรรคเท่าที่มีอยู่ในขณะนั้น
ค่ะ ค่ะ
และถือว่าการดำเนินการนั้นเป็นไปตามมติพรรคแต่พอมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งเรื่องโผเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่มีการ เรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อมอบอำนาจดังกล่าวให้กับพลเอกประวิตรแต่อย่างใด
ยังค่ะยังค่ะ
อืมนะ เออก็เลยกลายเป็นประเด็นปัญหาเนี่ยจนเพื่อไทยเราบอกคือเริ่มรำคาญพวกมึงแล้วนะ
ยังเลยนะคะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะเออประมาณนั้นนะ
ค่ะ